สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับช่วงเย็นวันนี้นะคะ มาเก็บภาพบรรยากาศอัปเดตของคอกวัวเลี้ยงแบบปล่อยทุ่งนะคะ อยู่ที่ลิซี่ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ พ่อพันธุ์สายพันธุ์เนื้อ สายพันธุ์ Hochland รินเดอร์ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า ไฮแลนด์ วัวสายพันธุ์เนื้อ สายพันธุ์ Hochland ไฮแลนด์ เป็นวัวพันธุ์พื้นเมืองของประเทศสกอตแลนด์ มีถิ่นกำเนิดในที่ราบสูงสกอต และอยู่ในหมู่เกาะ Outer Hebrides ของสกอตแลนด์ และมีเขายาว และมีขนดกยาว เป็นพันธุ์ที่บึกบึน เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองสายพันธุ์เนื้ออีกสายพันธุ์หนึ่งที่ชาวนาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็นิยมนำมาเลี้ยง เป็นการเลี้ยงแบบปล่อยทุ่ง โดยการใช้รั้วไฟฟ้าในการล้อมรั้วค่ะ สำหรับพ่อพันธุ์คุมฝูงตัวนี้ มีอายุอยู่ที่ระหว่าง 4-5 ปีค่ะ สำหรับวัวสายพันธุ์นี้นะคะ เป็นวัวที่มีความเชื่องนะคะ แต่ว่าลักษณะเขาของเขาเนี่ย มันก็จะดูเหมือนกับว่าดุร้ายค่ะ แต่จริงๆแล้วมีนิสัยที่เชื่องค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อุณหภูมิในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อยู่ที่ 33-36 องศาเซลเซียสค่ะ ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มสี่สิบ ค่ะ แต่เนื่องจากว่าพระอาทิตย์ตกดินวันนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่มค่ะ ก็เลยทำให้ยังมีแสงเพียงพอในการที่จะถ่ายคลิปค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ถูกใจ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เห็นแบบนี้ Lert Farm ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ถือว่าโชคดีมากเลยค่ะ ที่เขามาปล่อยทุ่งติดถนนค่ะ ทำให้ Lert Farm สามารถมาเก็บภาพบรรยากาศของ เจ้าวัวพ่อพันธุ์คุมฝูงตัวนี้ได้อย่างติดขอบค่ะ ก็ถือว่าโชคดีค่ะ หากท่านใดมีความประสงค์จะให้ Lert Farm ไปถ่ายทำคลิปออกมาแนวไหน ก็สามารถแนะนำติชมมาได้เลยนะคะ จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็จะมีสายพันธุ์เนื้อให้เลือกมากมายเลยค่ะ แล้วแต่ว่าชาวนาจะชอบแบบไหน แล้วแต่ใครจะถนัดจะเลี้ยงแบบไหน แต่ที่ Lert Farm เห็นเป็นที่นิยมนะคะ ก็จะมีแองกัส ซิมเมนตาล ลิโมซาน เฮริฟอร์ดค่ะ แล้วก็ที่เป็นสายพันธุ์นมก็จะมีบราวน์เฟีย บราวน์สวิต หวังว่าคลิปนี้คงจะสร้างความเพลิดเพลินให้กับท่านที่เข้ามารับชมได้บ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ